ผลมวยไทยเวทีราชดำเนิน ตวงทรัพย์คุมเกมดับชลาวันคู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่ ตวงทรัพย์สอสลชีพดักเตะออกอาวุธแม่นยำก่อนชนะคะแนนชลาวันหยกขาวแสนชัยยิมคู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินวันที่ 2 เมษายน 2568 พร้อมผลมวยคู่อื่นครบถ้วน การแข่งขันมวยไทยศึกมวยไทยภัยใหม่ที่เวทีราชดำเนินเมื่อวันพุธที่ 2 เมษายน 2568 คู่เอกตวงทรัพย์สอสลชีพจากมหาสารคามพบกับชลาวันหยกขาวแสนชัยยิมจากบุรีรัมย์พิกัด 128 ปเรตเปิดตวงทรัพย์ต่อ 5-4 กรรมการผู้ห้ามไพฑูรย์กบกลาง ยกแรกคู่นี้พบกันมาแล้ว2ครั้งผลัดกันแพ้ ชนะคนละครั้งตวงทรัพย์ได้สูงกว่าเล็กน้อยคู่นี้มวยจังหวะฝีมือทั้งคู่ชิงจังหวะออกแข้งสู้กันชลาวันเตะขวาเน้นเจาะยังมีถีบทำลายจังหวะตวงทรัพย์วางแข้งแล้ววนออกหมดยกเสมอตวงทรัพย์ยก2ชลาวันยังเดินเข้าหาตวงทรัพย์ยังเน้นจังหวะฝีมือมีแข้งซ้ายรอดักชลาวันเข้าล็อกแขนจับในยังตีไม่ต่อเนื่องแต่มีหมัดต่อยได้เสียวตามด้วยศอกตวงทรัพย์ยังชกแบบคุมเกมชลาวันยังเน้นแข้งขวาได้ดีแต่โดนตวงทรัพย์จับเททิ้งลงไปหมดยกชลาวันต่อ 5-4 ยก 4 ชลาวันไม่รอช้าแลกแข้งสู้กับตวงทรัพย์ยกนี้ตวงทรัพย์ไม่หนีมากขยันออกแข้งมากขึ้นแต่ยังมีทำแล้ววนออกชลาวันยังเดินเข้าหาอาศัยลูกขยันแต่ตัดล่างตวงทรัพย์เสียจังหวะตวงทรัพย์ลุกขึ้นมายังเน้นจังหวะฝีมือถอยหลังอีกแล้วชลาวันเตะขวานำมีหมัดสลับตวงทรัพย์รอบวกศอกก่อนเข้าปล้ำตีชลาวันยังเร่งเกมไล่ต่อยสลับแข้งหมดยกตวงทรัพย์ต่อไปถึง 10-1 ยกสุดท้ายชลาวันเข้าสู้ในแต่ทำอะไรตวงทรัพย์ไม่ได้ตวงทรัพย์เน้นจังหวะฝีมือดักต่อยดักถีบวนออกเก็บอาวุธของชลาวันได้คุมเกมได้หมดเน้นป้องกันตัวครบยกตวงทรัพย์ชนะคะแนนส่วนผลคู่อื่นๆมีดังนี้รถถังน้อยสอสำเริงชัยแพ้หนอกเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมพันยก3เสือสยามแก้วสำริดชนะคะแนนรณชัยววุฒิชัยแมมมอสสอสลชีพชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองยก3ชลาวันยังเดินเบียดตวงทรัพย์ยังเน้นรับเหมือนเดิมมีดักแทงโต้ตามด้วยแข้งขวาถีบทำลายจังหวะของชลาวันอีกชลาวันยังเดินมีมาตามด้วยแข้งตวงทรัพย์เตะขวาต่อยขวาได้เต็มๆชลาวันเข้าปล้ำตียังไม่ต่อเนื่องหมดยกตวงทรัพย์ต่อ 5-4